สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการสำรองข้อมูลจาก Remote Server นะครับ ให้เราเข้าไปที่ส่วนสคริปต์ php myadmin นะครับของเว็บเรา เราเข้าไปตาม URL ที่ผู้ดูแลระบบกำหนดนะครับ จะมีการถาม username แล้วก็ password ก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือสคริปต์ php myadmin นะครับ ถ้าภาษายังไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเราก็เลือกนะครับ ภาษาไทย ให้ใช้ไทย TAS 620 นะครับ พอเลือกแล้วอาจจะมีการถาม username และ password อีกครั้งนะครับ ก็กรอกไปอีกครั้ง ครับช่องทางด้านซ้ายนะครับ เราสามารถเลือกฐานข้อมูลเราได้ ให้มาเลือกฐานข้อมูลที่เรามีสิทธิ์เลยนะครับ ก็คือฐานข้อมูลโนนาราย ทีนี้ช่องทางด้านขวาก็จะแสดงโครงสร้างนะครับของฐานข้อมูล ให้ไปคลิกตรงส่งออก แล้วคลิกเลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อเลือกตารางที่เราจะส่งออกทั้งหมด จากนั้นมาทำเครื่องหมายหน้าข้อความว่าส่งมาเป็นไฟล์นะครับ แล้วมาคลิกที่ปุ่มลงมือนะครับ ด้านล่างขวา ต่อมาเป็นหน้าต่างไฟล์ดาวน์โหลด ตรงนี้ให้คลิกปุ่ม save เลยนะครับ ชื่อก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ชื่อเดิม save เสร็จแล้วก็ close ทีนี้เรามาที่ desktop นะครับ มาดูว่าเราเก็บอะไรไว้บ้าง ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆ text file ธรรมดานะครับนามสกุล SQL จะมีเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ อาจจะเป็นในรูป SQL ด้วย แล้วก็เป็นตัวหนังสือ text file ด้วยนะครับ อย่างเช่น เรื่องนี้ก็เป็นต้นนะครับ เป็นเรื่องเครือข่ายห้องสมุด เราอาจจะใช้ข้อความนี้นะครับ ในการสำรองข้อมูลแล้วก็หากจำเป็นเราก็ดึงออกมาใช้ได้นะครับ แต่หวังว่าคงไม่ต้องใช้ต่อไปนะครับ หากมีเหตุจำเป็นนะครับ ต้องใช้ฐานข้อมูลเราจะทำไง สมมุติว่าผมแก้ไขหน้าเว็บนี้จนเละเทะไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้เนื้อหาหายไปไหนแล้ว ผมก็เข้าสู่ส่วนจัดการฐานข้อมูลนะครับ php myadmin ไปเลือกฐานข้อมูลที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ผมจะเริ่มลบของเดิมออกก่อน การลบอาจจะลบทีละตารางตารางแต่ช้านะครับ ให้คลิกตรงเลือกทั้งหมด จะทำเครื่องหมายให้กับเรา แล้วก็ตรงทำกับที่เลือกนะครับ เลือกโยนทิ้ง สคริปต์ก็จะให้เรายืนยันนะครับ ว่าจะโยนทิ้งทั้งหมดหรือเปล่า คลิกปุ่มใช่นะครับ ตอนนี้ฐานข้อมูลเราก็หายหมดแล้วนะครับ คือตารางหายแต่ฐานข้อมูลยังอยู่ เราก็เข้าไปฐานข้อมูลเราใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่ตรง SQL ครับ ตรง Browse นะครับ ไปเลือก SQL ไฟล์ ที่เราเคยสำรองไว้เมื่อสักครู่นะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็คลิก Open แล้วก็คลิกปุ่มลงมือเลยครับ ก็จะเป็นการสร้างตารางใหม่นะครับ ขึ้นมา รอสักครู่นะครับ ระบบจะบอกว่าคำค้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แสดงรายการตารางนะครับ ขึ้นมาว่าครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรากลับเข้ามาดูใหม่นะครับ จะเห็นว่าเนื้อหาก็กลับมาเหมือนเดิมครับ